คุณสุภารัตน์สวัสดีครับคุณสุภารัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณสุภารัตน์ก่อนหน้านี้ได้ประสานงานขอผ้าอ้อมไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเอ๊ะเราได้คุยกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนำไปให้ขอบกับคุณยายสมทรงบุญสูงอายุ 84 ปีอยู่ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
เป็นยังไงฮะตอนนี้ ได้รับผ้าอ้อมหรือยังครับ
ได้รับแล้วค่ะ
ได้รับแล้วแล้วเห็นว่าทางทีมงานเราประสานไปทางสายด่วนช่วยเหลือสังคม 1300 ด้วยเนาะนะครับแล้วทาง สายด่วนช่วยเหลือสังคมเขาประสานเจ้าหน้าที่ลงไปดูแลคุณยายเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะเข้ามาแล้วค่ะมามอบรถเข็นให้แล้วค่ะ
มีรถเข็นด้วย
ค่ะ
อ๋อนี่ที่เห็นในภาพนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่มีทั้งรถเข็นให้คุณยายแล้วก็ผ้าอ้อมที่เราส่งไปให้นะครับอ้าวนะครับก็ตอนนี้ต้องบอกละคุณยายพอจะรู้ตัวไหมว่าเอ้ยมีคนมอบของให้เนี่ยคุณยายเขาทราบไหมครับ
ทราบค่ะ
ทราบนะคุณยายว่ายังไงบ้างคุณยายว่ายังไงบ้าง
ดีใจค่ะ
<laughs> นะ คุณยายดีใจนะแหมจริงๆแล้วก็เราก็อยากให้คุณยายได้นำไปใช้แล้วก็นะได้ดูแลตัวเองนะครับอย่างคุณสุภารัตน์นี่เป็นคนดูแลคุณยายเป็นคนหลักเลยไหมฮะเป็นหลักเลยไหม
ค่ะ
เอาละฮะจริงๆแล้วตอนนี้ทางพมจ.ก็ได้ลงพื้นที่ไปแล้วนะครับหลังจากที่ได้รับการประสานงานจากสายด่วนช่วยเหลือสังคม 1300 นะครับลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านแล้วก็เอารถวีลแชร์ไปให้ด้วยนะครับพมจ.ก็ได้ไปพูดคุยเนาะอยากได้อะไรเพิ่มเติมประสานทางพมจ.ได้ด้วยนะคุณสุภารัตน์
ค่ะ
นะครับเอาจะมีอะไรฝากถึงทางรายการไหมคุณสุภารัตน์
ก็ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยเหลือค่ะ
ครับยังไงก็อยากจะให้กำลังใจคุณสุภารัตน์ด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าที่การดูแลคนพิการหรือว่าคนที่ป่วยติดเตียงเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนความเสียสละอย่างสูงเลยนะครับทางรายการของเราเป็นกำลังใจให้คุณสุภารัตน์นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ละครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์